My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
สวัสดีครับ นานานักตกปลาทุกๆท่านครับผม <laughs> วันนี้ก็ออกหมายมายามค่ำคืนเลย <laughs> มาถึงหมายตอนนี้ก็ตีสองตีสามแล้วครับ เหตุผลที่มาก็มีนานาท่านหนึ่งครับ ขอบอกว่า ลองเทสทุ่นไฟให้ผมดูหน่อยประมาณนั้นครับ <laughs> ก็เลยเมื่อขอมาผมก็จัดให้ครับ <laughs> ดูจะมาเทสดูครับมารีวิวดูว่าอาการมันเป็นยังไง มันจะดีหรือว่าจะไม่ดียังไง
สวัสดีครับ
นะครับนะนะตัวทุ่นก็หนาความกว้างของทุ่นก็ประมาณสิบ สิบมิลครับ ยาวก็ประมาณสิบสองถึงสิบห้าเซนนะครับ น่าจะประมาณสิบ สิบ สิบสองเซนครับ หางเป็นหางกวงครับผมนะครับ ใส่แบต แบตจังแบตเล็กๆครับ เสียบเข้าไปแบบนี้นะฮะ ติดแล้วครับ <laughs> แล้วก็หมุนปิดครับ นี่ครับแน่นๆ ทุ่นก็ค่อนข้างมีน้ำหนักนิดนึงฮะ ก็ธรรมดาครับ มันมีแบตข้างใน <laughs> น้ำหนักก็เยอะกว่าทุ่นของเราตามปกติ แต่ดูจากไฟที่มาก็น่าจะใช้ได้ดีนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง <laughs> ไปดูครับผม ลุยครับนี่ครับนั่นนะ
หืม
<coughs> อาการทุ่นมันก็ประมาณว่า ไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่ครับ <coughs> ปลากินเบาๆก็จะแบบว่าไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ถ้าจะเห็นก็น่าจะแบบว่า
ก็ห้ามกินแบบ
ไหลจมลงไปเลยครับ
อืม
เฮ้ยมึงจะต่อครั้งเดียวไม่ได้นะ จะกินก็กิน จะตอกตึกครั้งเดียวแล้วหายไม่ได้นะครับ
พี่จะอะไรมากนะผมทั้งถอนทั้งไหล <laughs> ยังวัดไม่โดนเลย ปล่อยแม่งลากไปยาวๆเลย ลากจนคันโกงอ่ะ
โอ้ย
ไม่อยู่อ่ะ
ไม่อยู่ ค่อยลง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 ไอ้สัตว์เอ้ย <laughs> กูละเงียด ครับผม <coughs> หลังจบคลิปครับเอามามาสรุปให้ฟังครับว่า เอ่อ ทุ่น ไฟตัวนี้ มีข้อดีข้อเสียอย่างไรครับผม หลังจากที่ผมใช้มา หนึ่งคืน อาจจะไม่ครอบคลุมสักเท่าไหร่ครับผม แต่ว่าก็ พอรู้ ข้อดีแล้วก็ข้อเสียบ้างบ้างครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะ ครอบคลุมได้มากหรือน้อยแค่ไหน เอาไปพิจารณาอีกทีแล้วกันนะครับว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อ ยังไง <laughs> ครับ คือเอาเริ่มจากข้อดีก่อนแล้วกัน ข้อดีของมันก็คือ มันไม่กินสายตาครับ ถ้าเกิดเราเปิดไฟสองทุ่น <coughs> เป็นไฟฉายสองทุ่นนะครับ เอ่อ เวลาเรามองนานๆ แล้วหันออกไปมองที่อื่นเงี้ย มันจะรู้สึกแบบว่า มืดหน้านิดนึง <laughs> หรือผมเป็นคนเดียวก็ไม่รู้นะ <laughs> คือ อันนี้ส่วนตัวนะครับ ก็คือผม ถ้าเป็นไฟตัวเนี้ย ก็คือมันจะแบบว่า ไม่เวียนหัว หรือว่าไม่มืด ไม่มืดหน้าประมาณนั้นแหละครับ เวลาเรามองทุ่นนานๆ แล้วก็ ไม่ตาไม่ไม่ตาลายครับ อุ้ย แล้วข้อดีอย่างที่สองก็คือ ไม่ต้อง เปลืองเงิน <laughs> ซื้อไฟฉาย สามสี่ร้อย <laughs> อันนี้แค่ร้อยกว่าบาทครับ ก็ใช้ได้แล้ว <laughs> เอาแบบฉุกเฉินเนี่ย อันนี้อันนี้ถือว่า ใช้ดีครับ ประมาณนึงฮะ ส่วนตัวก็ ก็ชอบครับ ถือว่า ดีเลยทีเดียว สะดวกดีครับ ไปก็เสียบทุ่นก็ใช้ได้เลย ส่วนข้อเสียก็คือ มันมีน้ำหนัก สักนิดนึงครับ การที่มันมีน้ำหนักมากขึ้นนิดนึงก็ส่งผลเสียก็คือ มันจะทำให้อาการของทุ่น ช้าลงครับ ไม่ อาการไม่เร็วเหมือนกับ ทุ่น ปกติอะครับผม หรือผมคิดไปเองก็ไม่รู้นะ <laughs> ก็อย่างสรุปง่ายๆก็คือว่า ถ้า เอาความสะดวกเข้าว่าก็อันเนี้ยดีครับ แต่ถ้า จะให้ดีผมแนะนำให้เป็นไฟสองทุ่นดีกว่าครับ แบบนั้นมันจะได้ทุ่น ที่เราชอบ เราชอบตกตัวทุ่นดอกไหน เราก็ใช้ดอกนั้นได้เลย ไฟสองทุ่นมันมีข้อดีแบบนั้นครับ ความคิดส่วนตัวนะ <laughs> โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับผม สำหรับ รีวิว ทุ่นไฟ <laughs> ดอกนี้ ครับผม เราไป เจอกันต่อครับ ในคลิปครับผม เออนั่นนะ กวนมากเลย อ๋อสร้อย แต้มครับ อืม ปลาไม่เจ็บ ไม่เจอใครแบบว่า อืม สาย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  อืม แต่นี้มีสายครับ ครับผมตอนนี้ก็ สี่โมงห้าโมงเช้าแล้วครับ <laughs> โอ้ ตั้งแต่ช่วงเช้าๆครับ เงียบมาตลอดเลยครับเลยต้องย้ายฝั่งครับผม นะฮะ อยู่ฝั่งนู้นครับ ย้ายมาลง <laughs> ลงฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง อากาศวันนี้ก็ อบอ้าวครับ มันก็เลย ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ว่าปลา มันเปลี่ยน ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าปลามันจะกินหรือเปล่าครับ อากาศเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาครับผมเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝน เมื่อคืนก็ฝนตกไปครับ อาจจะเป็นเพราะฝนตกก็ได้ โอเคครับ ไปลุยกันต่อเลยดีกว่า <laughs> ในช่วงกลางวัน <laughs> โอ้ในช่วงคืนนี่แบบเงียบมากเลยครับ ทุ่นมีกระดิกนิดบ้างนิดหน่อย <laughs> โอเคครับลุยครับผม ครับ ตอนนี้ก็ห้าโมงกว่ากับเที่ยงนะครับ ผลปรากฏว่า <laughs> ฝนกำลังจะมาครับผม <laughs> นี่ครับ ครึ้มตั้งแต่เช้าแล้วครับ เริ่มมืดมาแล้วตอนนี้ ตกแน่ๆฮะ เก็บของไม่รอดแน่นอนตอนนี้ ก็คงจะต้องนั่งอยู่ตรงนี้แหละครับ <laughs> ลุยครับลุย อื้อหือ อื้อหือ อีกแต้มครับ อื้อหือ เนี่ยครับนะนะ เนาะ อือหือ สวยสวย อืมมีสร้อยครับ มีสร้อยครับผม อืม อืม เนี่ยครับนะนะ ตกวนครับผม ครับผม <laughs> เออ เราก็ถึงจุดสิ้นสุดของทริปนี้แล้วครับ <laughs> โอ้ มีแต่ปลาเล็กเข้ากินเหยื่อแล้วครับ กวนทั้งวันเลย <laughs> ไม่มีไซส์ใหญ่ๆให้นานาได้ชมเลยครับ <laughs> โอเคครับ ไปดูกันครับว่าวันนี้เราได้ปลาไปทอดเท่าไหร่ <laughs> เนี่ยครับนะนะ <laughs> ขออนุญาตเอากลับแล้วกันนะครับ <laughs> กับข้าวเย็น <laughs> พอได้ทอดครับผม โอเคครับ สำหรับนานาท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ แล้วก็ผมต้องขอฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปครับผม ส่วนคลิปหน้า เราจะไปลงที่ไหนก็ดูอีกทีครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ